โอเค สวัสดีครับผม พบกับการทดสอบนะครับ กับเกม Crysis 1 Remaster กันเลยทีเดียวนะครับ เก่ามากเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆ เป็นเกมเปิดหูเปิดตาเปิดโลกในช่วงนั้นของเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เลยก็ว่าได้นะครับเขาเรียกว่าก้าวกระโดดภาพสวยมากนะครับผมในช่วงนั้น จะเป็นอย่างไรนะครับผมใช้สเปค Ryzen 5 7500F ครับ RAM 32 GB Cray นะครับ 6,000 MHz เมนบอร์ดครับ ASUS Prime B650 A Wi-Fi 2 CSM อะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> จำไม่ได้สักทีด้วย แล้วก็การ์ดจอครับ RTX 5060 VRAM 8 GB Colorful หน้าจอ Full HD 144 Hz ครับ มาลอง Enter เข้าไปครับ ตุ้มนะครับผม Option ครับ ปรับภาพไปก่อนดีกว่านะครับ Game Setting อยู่ตรงไหนวะเนี่ย หาก่อน นึกไม่ออกลืมนานจัดนะครับ กราฟิกอยู่ไหนวะ มองหากราฟิกไม่เจอนะครับ Option Game Setting นะครับ Language Default แล้วกราฟิกไปไหนวะ อ้าว ยังไง อยู่ที่เมาส์เหรอ เอ๊ะผมหาเกมไม่เจอได้ไงวะ Language เดี๋ยวนะ กราฟิกไปไหนเนี่ย เอาแคมเปญก่อน Continue ไม่ได้ด้วย เอา easy กันผมสตาร์ทไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวลองเข้าเกม เมื่อกี้ทำไมไม่เห็นกราฟิกวะ ไปไหนวะ ยังไง <laughs> อ่ะ โอเค Alt Enter เช็คอีกรอบนะครับ ให้โดดร่มก่อนแล้วกันนะ โดดร่มก่อนนะ เอาเกมหายไปไหนวะเนี่ย เอาเกมหายไปไหนเนี่ย ยังไงครับพังเหรอ อ้าว ยังไงฮะ ใครสิทธิ์ผม เล่นใหม่ก็ได้ เอา <laughs> อะไรวะ หลุดไปไหนครับเนี่ยเมื่อกี้ ยุบไปยุบมาหลุดเฉยเลยเกมนะครับ โอ้โห รอสักครู่ครับเพื่อนๆนะฮะสดเลยนะเราเนี่ย ไป Crytek หน้าจอด้านบนนะครับ ตัวหนังสือนู่นนี่นั่นนะครับ เมื่อกี้สัดส่วนมันไม่ตรงนะภาพอะผมก็ว่าทำใหญ่ๆวะ อันนี้ตรงแล้วนะ ภาพชัดคมนะครับผม โอเค มันบอกว่าอย่าเพิ่งปิดนะ Press Start Enter เข้ามาก่อน โอเค เดี๋ยวผมปรับเต็มจอก่อน Option Setting เอา Resolution เกมไปหายไปไหนเนี่ย หรือผมมองไม่เห็นนะมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เอาจริงๆนะครับเพื่อนๆนะ ยังไงฮะ Game Setting Subtitle Easy Apply ภาษาอังกฤษนี่แหละ เอ้าเหมือนอะไรหายไปปะเนี่ยเพื่อนๆยังไง ทำไมผมหาเมนูกราฟิกไม่เจอวะ จริงๆแล้วเนี่ยพูดจริงๆไปอยู่ไหนวะเอ้าแล้วทำไมรอบนี้มี continue อ๋อเมื่อกี้ เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวลองเข้าเกมก่อนนะครับเพื่อนๆเอาชัวร์ก่อนนะ <laughs> จะโดดร่มหมดแล้วนะครับ กด เดี๋ยวลองอ่ะ Enter มา จะบอกนะหลุดอ่ะ เกิดอะไรขึ้นกับเกมนี้เอายังอยู่ cutscene ต้องรอไปเปิดไฟอีกอ่ะโอ้โห อะไรวะเนี่ยโอ้โดนแล้วนะโอเค ภาพมันเป็นไง โอ้ย เดี๋ยวนะ ไอ้กราฟิกอยู่ไหนเนี่ยมันหายไปไหนเนี่ย เกิดอะไรขึ้น เอาวิดีโอเอาอยู่เอา audio โอ้โหหาไม่เจอนะครับเมื่อกี้ขอโทษทีฮะ resolution ไม่ใช่ Full HD นะครับ เอา Full HD ไปไหนวะ เดี๋ยวนะครับ 144ครับ ให้มันปรับเฮิร์ตกันแป๊บนึง เกมมันเก่านะเฮ้ยแต่มัน remaster แล้วนะ Full Screen นั้นถ้าไม่ Full Screen นะ Windows มันจะมี Full HD มาไหม ให้มันปรับก่อน ให้มันปรับตัวแป๊บนึง1920อยู่ไหนวะเนี่ย เอ้า หายไปไหนเนี่ย เอาแล้วนะครับ ถ้า Full Screen นะ Full Screen จะมาไหม อัตราส่วนผมเพี้ยนอะ อะไรทำไมมีแค่นี้อะ อะไรของเขาวะ งงเลยนะครับ ผมงงอีกอะผมงงได้อีกนะครับ Full HD หายไปไหนเนี่ย เต็มที่แค่นี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่ะจอไหนกันเนี่ยลองดิ เอาไปอยู่เครื่องข้างล่าง <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง ไปอยู่จอน้อย ออกมาก่อน กลับมาแล้ว แป๊บนึงครับ Ubisoft มาจากไหนวะเนี่ย เอา โอเค Video mode DV ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว แป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรครับ เอ้า แล้วมัน อวตารมันเปิดอะไรเนี่ย มันมาจากไหนนะ เมื่อกี้มันไปโดนเหรอ โดนปุ่มเหรอ เปิดอวตารขึ้นเฉยเลยนะครับ ไม่ใช่แล้วนะครับ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆนะอันนี้สดนะครับ มาจากไหนเนี่ย แหม อยากจะเล่นจัดเลยเหรอ เกมโผล่มาเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อน ปิดสดดีกว่างั้นนะ ไปยัง อวตารไปแล้วนะ <laughs> เขาจะเล่น Crysis กันไอ้นี่ อะไรของมันวะ โอเคครับ เอา จออันนี้มาจากไหนเนี่ย นะครับผม แป๊บนึงนะ อ่ะ มันจะ มึนๆนิดในเกมอะผมว่าเนี่ย อะไรของมันวะเนี่ย advance เอา low เฉยเลยนะครับ อะไรวะเนี่ย เอาไว้ที่ high ครับผม can run Crysis เลยทีเดียว เอาให้จบ นะครับ เอาให้จบ โอ้ผมว่าเรา test เกมนี้นานไปเนี่ย ขออนุญาตนะครับเพื่อนๆเนี่ย ลองดูผมว่าเกมมันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่วะ ดูแปลกๆนะครับ มี3อันนี้ที่ can run ไม่ได้นะครับ ตอนนั้นกด can run ได้นะครับ อ่ะ Ray Tracing apply เลย apply นะครับ รอแป๊บนึง นะครับ เกมมันจะอื่นๆนิดนึงในเกมนี้นะครับ ภาคนี้แปลกๆ อาจจะเป็นเพราะว่า driver ตัวล่าสุดด้วยนะ ผมว่าเนี่ย ผมย้ำอีกครั้งครับ driver ตัวล่าสุดณวันที่ 24 นะครับ เดือน 7 2568 มันคือมันออกมารองรับอะไรวะ อะไรวะวูชังอะไรสักอย่าง ไอ้พวก Valorant Unreal Engine 5 อะไรเนี่ย เอ้า ยังไงเนี่ย ยังไงครับ กดไปแล้วยังไงครับเนี่ยเกม apply ยัง มัวแต่ปรับ Ray Tracing อยู่แน่เลย ได้ยังเนี่ย ผมรออยู่นะครับ เรมาได้ยังครับ กราฟิกครับ วิดีโอนี่มันอะไรของมันไม่รู้นะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร งั้นกดเต็มจอเลย เอาอย่างนี้แล้วกันเพื่อนๆ เอาตามยังไงก็ตามอย่างนี้เลยนะ ผมว่า resolution มันแปลกๆว่ะ มันดูไม่คมอ่ะ ไม่ใช่แล้วล่ะ มันปรับอย่างอื่นไม่ได้วะ Windows Mode Borderless Mode ปรับภาพอีกปึ๊บปึ๊บ Display อี Full HD แล้วอะไรของมันเนี่ย ตอนนี้เราได้ Full HD แล้วนะครับเพื่อนๆนะ แต่ว่าแปลกๆมากเลยอะไรเนี่ยต้องมา Borderless ทำไมเพื่ออะไรนะครับ ไม่รู้อ่ะ สุดแล้วเนาะ อ่ะ test เลยแล้วกันเนาะ อ่ะ can run โอเค ไป run เลยแล้วกันเนาะ can run อะ resume นะครับ โอ้โห กว่าจะได้ resolution ที่ถูกต้องนะครับ ว้าวุ่นวุ่นวายอะไรไม่รู้เมื่อกี้นะครับโดดร่มแป๊บหนึ่ง อุ้ย ปรับสุด can run Crysis นะครับ can it run Crysis แต่เรา run ได้100กว่าบนตรงนี้ถือว่ายอดเยี่ยม โอ้โห แต่อย่าไปเชื่อใจมากนะครับ ลงไปข้างล่างก่อนครับเพื่อนๆนะ โดดร่มให้เรียบร้อยก่อนนะครับ โดดแบบ PUBG นี่เอาจริงๆ สวยกว่า PUBG อีกนะเนี่ยตอนโดดร่มอ่ะ นี่ขนาดเกมเก่ามากแล้วนะครับเพื่อนๆนะ สมัย GTX อะไรวะ GTX หลัก7ป่ะ ไอ้พวกหลัก7 750 780อะไรพวกนั้นแหละช่วงนั้นนะครับ ออกมาไล่กับ AMD R9 อะไร290อะไร X อะไรพวกนั้นมั้งน่าจะช่วงนั้น นะครับ น่าจะโอ้โหเป็น10ปีอะเกมนี้นะครับบอกเลย ภาคหนึ่งนะครับภาคนี้ <laughs> คือช่วงนั้นนะเคาน์เตอร์ เกมเขาเรียกว่าอะไรนะเกมเคาน์เตอร์ออก ช่วงแบบ อินเทอร์เน็ตร้านฮิตๆอะผมจำได้เลยอะเพื่อนแบบเพื่อนโดดเรียนอะเพื่อนโดดเรียนไปเล่นเกมที่ร้านนะครับไม่ลงไม่เรียนเลยนะครับ จนต้อง drop เรียนเลยเพื่อนนะครับมันติดเกมอะ และช่วงนั้นเป็นช่วง Crysis ออกภาคเนี้ยแต่เป็นภาค original นะไม่ใช่ remaster ตามนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับเนี่ยทำเป็นเล่นปรับสุด100กว่าเฟรมนะครับเพื่อนๆ โอ้ผมไม่เห็นถึง Crysis ภาคหนึ่งแล้วเล่นได้เฟรมขนาดนี้ผมดีใจมากแล้วเนี่ย โอ้ผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับจนวันนี้100กว่าเฟรมนะ ด้วยการ์ดจอตัวลองน้องลองโลนะ5060นะครับ เอา frame rate ได้ขนาดนี้โอเคนะเอาทำไมไม่เข้าวะ อะไรเนี่ย มันไปไม่ได้ไง หรือยังไงมันก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอถูกแล้ว ติดอะไรเนี่ยเมื่อกี้ เนี่ย เอาทำไมมันเข้าไม่ได้วะ อะไรของเขาวะ จริงวะเนี่ย เฮ้ยผมมาถูกทางแล้วไม่ใช่เหรอ ยังไงทางนี้ อะไรวะมาผิดทางหรือหันผิดเมื่อกี้ เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราก็เทสแถวนี้ก็ได้ เมื่อกี้รู้สึกมันช้ำตั้งแต่ตอนเปิดอัดคลิปแล้วนะครับเพี้ยนๆนะ ถูกแล้วแหละไปทางเมื่อกี้นะครับ อย่างที่เห็นกันครับ Crysis ภาค1 Remaster นะครับ5060ทำ frame rate ได้100กว่านี่สุดยอดมากๆเลยครับ สมัยก่อนไม่มีทางนะครับ30 40นี่ก็ยิ้มเหงือกบานกันแล้วนะสมัยนั้น โอ้โห วันนี้นี่แบบ ตึงๆครับ ทำไมไม่หมอบอ่ะ หมอบดิเฮ้ยมันก็หมอบเลยไม่ใช่เหรอเนี่ย มันหมอบยัง กดอะไร ก็กดหมอบแล้วมันไม่หมอบวะ เอ้าเมื่อกี้มันไม่หมอบอ่ะอะไรเนี่ย โอ้โหต้องหมอบไปอีกระดับหนึ่งโอ้โหมันยังไม่หมอบเมื่อกี้นึกว่าหมอบแล้วนะครับ <laughs> นึกว่าหมอบแล้วแล้วไอ้ตัวที่มันเป็นโลโก้ยืนหมอบมันหายไปไหนวะเกม ไม่ใช่ภาคนี้เหรอนั่นภาค2เหรอ อ่ะไม่เป็นไร นะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมครับเพื่อนๆนะ โอ้บัก เอาปืนหายไปไหนวะเนี่ยเอาปืนมาแล้ว headshot แตกครับแตกมา ขอยืมปืนหน่อยได้ไหมครับพี่ เก็บเลยครับผม นี่เป็นไงครับ ยอดเยี่ยมไหมนะครับผมก็ตามนี้เนาะสำหรับ Crysis 1 ครับ Remaster เนาะ ปรับสุดทุกอย่างครับ Can Run IC อะไรนะ Can It Run Crysis เอาอยู่หมดแล้วนะครับผมสบายสบายครับสำหรับเกมนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมวิจุนวันนี้เนาะ Full HD นี่ปรับสุดได้แล้วนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับการ์ดจอรุ่นนี้